ต่อจากเอ่อ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าจะมาสอนตั้งค่า F msi afterburner นะครับผมว่าแบบ สอนแสดงค่าต่างๆนะครับ วันนี้จะมาสอนตั้งค่านะขั้นตอนแรกกดเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็มากดที่ฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กด เอ่อที่ตรงนี้นะครับ อันที่สามเนาะ โอเค อันแรกนะครับ จี พี ยู หาคำว่า จี พี ยู ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันมีเลขหนึ่งไหมอะมันต้องมี จี พี ยู เลขหนึ่งด้วยอะ หรือว่า ผมใช้เวอร์ชันเก่าแล้วมันอัปเดต โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ไอ้นี่แหละ จี พี ยู ไอ้ตรงนี้ครับ ไอ้ตรง จี พี ยู นะ ก็ให้ทุกคนติ๊กตรงนี้หนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็ติ๊กตรงนี้ครับ Show in on screen display นะครับ ติ๊กตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้อันแรกนะครับผม ให้มันขึ้นว่า in นะครับ แล้วก็ โอ เอส ดี นะครับ ต่อไปนะครับก็ จี พี ยู ตรงนี้นะครับ จี พี ยู อ่ะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เหมือนกันครับ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ไอถึงตรงนี้ อ่า ติ๊กเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปก็ ซี พี ยู นะครับ หาตามผมเลยนะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ อ่ะ ซี พี ยู นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันเก่าจำได้ ซี พี ยู มันจะแบบ ไม่มีเลขอะ ว่าอันนี้มัน มันเป็นอะไร อ๋อ โอเค ถูกละ ไอ้ตรงนี้แหละครับ แล้วก็กด ซี พี ยู หนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดโชว์ ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันขึ้นแบบนี้นะ เลื่อนหาต่อไปก็ อ่า ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดโชว์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไป RAM นะครับ RAM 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 เอ่อ นี่นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ กดไปกดโชว์นะครับ ต่อไปขาดไม่ได้เลยครับ frame rate นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโชว์เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ตั้งค่าในตัวนี้ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันจะโชว์แบบค่า เอ่อ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ อันนี้ก็ คือเราต้องเปิดอันนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะต้องทำงานร่วมกันนะ แต่ถ้าใคร หาไม่เจอก็กดตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ หรือว่าใครหาไม่เจออีกก็พิมพ์ช่องค้นหาก็ได้ครับ ชื่อก็ตามนี้เลยนะ โอเค ไอ้ตรงนี้ปรับเป็น off ตรงนี้ on นะครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่เคยมายุ่งกับตรงนี้เลย ก็โลนั่นแหละตามผมไป ไอ้ตรงนี้น่าจะขยายนะ ผมก็จะเอาเป็นเล็กสุดๆเลย ประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่น่าจะเป็นสีนะครับ ผมจะขอเป็นสีเขียวเนาะ โอเค อันนี้มันก็จะปรับนะครับว่าจะเอาขนาดไหน แต่ผมก็ไว้ตรงเดิมนี่แหละ โอเค ก็ทำแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จากนั้นท่านผู้ชมแบบ ลองเข้าเกมดูเนาะ โอเคนะครับ เราก็อยู่กับเกม FiveM นะครับผมก็ FPS ผมข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ จี พี ยู ผมการ์ดจอของผมก็ร้อนแบบ เจ็ดสิบเอ็ด องศาเลยนะ เอาดีๆ แล้วก็ จี พี ยู ผมก็ทำงาน เก้าสิบ องศานะเอ้ย เก้าสิบ องศาอะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ส่วนความร้อนของ ซี พี ยู นะครับ ก็ ห้าสิบแปด เนาะ แล้วก็ทำงาน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ RAM ของผมกินไป สิบสอง กิกอะโอ้ FiveM มันกิน RAM ชิบหายอะ FPS ของผมก็อยู่กับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เนาะ ปกติผมจะเล่นแต่ low นะ เพราะคอมผมมันกากเนาะ เล่นแต่ low อะ low แบบไม่ใช่ low มันมัน normal เนาะ เออในอ่า ใช่ครับ ผมจะเล่นแต่ normal อ่าไม่ไม่ไม่อยากปรับสุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราเอาเกมดีกว่า ไม่ต้องเอาภาพนะครับ เพราะว่าภาพมันสวยอยู่แล้วแหละ โอเคนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการวิธีสอนการตั้งค่า i app เอ่อแอปมันชื่อว่าอะไร msi afterburner หรือเปล่านะครับ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนะครับ การสอนตั้งค่าของผมนะ มันจะแสดงการ์ดจอนะครับ ความร้อนการ์ดจอนะครับ แล้วก็การทำงานของการ์ดจอนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ ซี พี ยู ก็ความร้อน ซี พี ยู แล้วก็ การทำงานของการทำงานของ ซี พี ยู นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็มีการกิน RAM ไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็ frame rate นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ กันไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ